ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการ อัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับส่วนคลิปนี้นะครับจะมาทำการพูดถึง กิจกรรมใหม่ทุกคนหรือว่าการแจกฟรีครั้งใหญ่เป็นการแจกฟรีทั้งหมดก็คือ หมื่น ทองเลยด้วยกันทุกคนก็ ย้ำนะครับ หมื่น ทองทุกคนฟังไม่ผิดนะครับว่ามีการแจกฟรีทั้งหมด หมื่น ทองเลยด้วยกันนะครับก็มีการแจกฟรีอะไรกันบ้างแล้วก็มีอะไรกันบ้างที่กำลังจะหายไปในวันพฤหัสนี้เรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะทุกคน เริ่มที่ในส่วนของอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันพฤหัสกันก่อนนะทุกคนก็สำหรับอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอีเวนท์ที่มีการแจกฟรีนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสองอีเวนต์เลยด้วยกันก็คืออีเวนต์แรกนะครับเป็นทัวร์อีเวนต์ของ อังกฤษลีกกันคนหรือว่าทัวร์อีเวนต์ของพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวกันเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะคนอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใครที่ ยังไม่ได้เคลียร์ทุกคนก็รีบไปเคลียร์กันด้วยภายในคืนนี้เท่านั้นนะครับก็พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ มีการแจกฟรีอันใหม่มาแทนแล้วนั่นเองนะครับและต่อมาอย่างที่สองคือ Challenge Event ของ Elite League หรือว่า Challenge Event ของ Premier League นะทุกคนอันนี้ก็ กำลังจะหมดอายุเช่นกันในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ก็รีบไปเคลียร์กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการแจกฟรีเพิ่มเติมห้าสิบทองหรือว่าห้าสิบ eFootball Coin นะครับ ก็พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าหมดอายุเช่นกันแล้วก็มีการแจกฟรีอันใหม่ที่เข้ามาแทนที่เช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับ และต่อมาเรามาดูในส่วนของ eFootball Point กันบ้างทุกคนสำหรับ ของรางวัลที่กำลังจะหายไปนะครับสำหรับการแจกฟรีในส่วนของ eFootball Point นะครับ ก็ตอนนี้นะครับมีนักเตะมาให้แลกเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอนดี้โคนะทุกคน เอเดนฮาซานะครับกวาดาโดชาโลบาทุกคน ฟิลิปโปอินซากินะครับมาตินเดมิเชลิสนะครับ โอนาน่าทุกคนฮาคิมซีเยกนะครับอินยากิวิลเลียมทุกคนเจงโคเลอร์นะครับโอลิเวอร์คานเรนานโรเดียผมเกแล้วก็ปิดท้ายด้วยไคเวิร์ดนะครับ อันนี้คือนักเตะทั้งหมดที่มีมาให้แลกด้วย eFootball Point ทุกคนแล้วก็ ในส่วนของสามคนสุดท้ายนะผมก็คือเรนานโรดี้เกรย์และก็ไคเวิร์ดนะครับสำหรับสามคนนี้คือกำลังจะหมดอายุไปในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก่อนอัปเดตทุกคนก็คือ ใครที่เล็งไว้แต่ว่ายังไม่ได้แลกคนก็รีบไปแลกกันเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก็ไม่สามารถแลกได้แล้วคนเพราะว่ามันจะหมดอายุไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสามคนนี้ก็คือ เรนานโรดี้คนเกรย์และก็ไคเวิร์ดนะครับ และก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีนักเตะคนไหนกันบ้างที่จะถูกเพิ่มเข้ามาทำการแลกฟรีนะครับก็ใครที่ รอแบ็คแฮมกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยครับแต่ว่ามันยังไม่ชัวร์นะคนว่าจะมีใครกันบ้างที่เข้ามาให้แลกฟรีนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของข่าวสารการแจกฟรี หนึ่งหมื่น ทองครับทุกคนย้ำนะครับว่าเป็นการแจกฟรี หนึ่งหมื่น ทองกันจริงๆนะครับแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะทุกคนก็เรามาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนหรือว่าปัจจุบันนะครับได้มีการประกาศมาคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับการแจกฟรีเพิ่มเติม หนึ่งหมื่น ทองก็คือ เป็นการประกาศจากตัวเกมหรือว่าการประกาศจากโคนามิเลยนะครับว่า ได้มีการจัดการเข้าร่วมทุกคนฟังการอบรมนะครับผมหรือว่าการพูดคุยแลกเปลี่ยนเป็นแฟนมีตทุกคนหรือว่า เป็นการพบปะกันณ บริษัทใหญ่คนหรือว่าณบริษัทของโคนามิณประเทศญี่ปุ่นนะทุกคน บอกเลยว่าของรางวัลมีการแจกฟรีก็คือ หนึ่งหมื่น ทองเลยกันทุกคนหรือว่า หนึ่งหมื่น อีโฟนคอยเลยด้วยกันนะครับ กติกาของเขาก็คือให้เรานะครับผมรู้ว่าใครที่ต้องการ หนึ่งหมื่น ทองนี้นะครับ เข้าไปที่สำนักงานใหญ่ของโคนามิที่ประเทศญี่ปุ่นครับทุกคน จากนั้นก็มีการจัดอบรมทุกคนหรือว่าเป็นแฟนมิตนะครับได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็ฟังอบรมประมาณ สามสิบ นาทีทุกคนจากนั้นก็ได้มีการลงทะเบียนแล้วก็รับฟรีทันที หนึ่งหมื่น ทองหรือว่า หนึ่งหมื่น อีโฟนคอยทุกคนอันนี้ก็ ไม่ได้เป็นเฉพาะคนญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับก็เป็นคนประเทศไหนก็ได้แต่ว่าต้องไปฟังที่ญี่ปุ่นหรือว่าต้องไปจัด แฟนมิตเข้าร่วมแฟนมิตที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับการแจกฟรีเพิ่มเติม หนึ่งหมื่น ทองครับก็ถือได้ว่าพวกเราก็ยังคงรอกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับการแจกฟรีอะไรพวกนี้เพราะว่ามันก็ไกลความสามารถของพวกเรานะครับ บอกเลยว่าต้องฟังญี่ปุ่นเป็นนะทุกคนต้องไปถึงญี่ปุ่นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับการแจกฟรี หนึ่งหมื่น ทองครั้งนี้ทุกคนก็เผื่อใครที่ฟังอยู่นะครับมีญาติอยู่ญี่ปุ่นหรือว่ากำลังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก็สามารถเข้าไปร่วมแฟนมิตหรือว่ารับฟรี หนึ่งหมื่น ทองได้ที่บริษัทของโคนามิณประเทศญี่ปุ่นนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ข่าวสารของการแจกฟรี หนึ่งหมื่น ทองคนหรือว่า หนึ่งหมื่น อีโฟนคอยนะครับก็มีใครอยากได้กันบ้างหรือว่ามีใครที่ไม่อยากได้กันบ้างเพราะว่ามันยากเกินไปก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยครับหรือว่าลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับการแจกฟรี หนึ่งหมื่น ทองนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ และก็สัปดาห์ต่อจากนี้ทุกคนก็จะมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมในส่วนของ eFootball Championship Pro และก็ eFootball Championship Open นะคนมีการแจกฟรีในส่วนของ eFootball Point กันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับฟรีนะคนและก็การเล่นอีเวนต์เพื่อรับของฟรีนะครับก็มีการแจกฟรีกันเรื่อยๆเพราะว่ามันยังไม่หมดแคมเปญคนยังมีการแข่งขันกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับ eFootball Championship Pro และก็ eFootball Championship Open นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารการแจกฟรีทั้งหมดและก็สิ่งที่จะหายไปหลังการอัปเดตนะคนก็ คิดยังไงกันบ้างกับการแจกฟรีครั้งนี้หรือว่าคิดว่ามันค่อนข้างยุ่งยากเกินไปยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเลยๆนะครับ หากมีความคืบหน้าหรือมีการเคลื่อนไหวยังไงก็จะมาทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคน หากผิดพลาดไปกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.